ไปจะกี่ที่ก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณจะเล่นจะร้อมรับตาทางเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขงแแฟนก็หลากหลายร้องตะโกนยื่พร้อมใจเมืองไทย ่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ เมืองไไทยทยยวัฒนธรรมจะอยู่ได้ต้องอาศัยการท่องเที่ยวคำจุนวัฒนธรรมเป็นสินค้าชิ้นเอกของการท่องเที่ยววิถีชีวิตของคนในชุมชนมีเล้วก,กินไม่หมดหาใหม่ไม่ได้คนแก่ตายไปรุ่นลูกหล,นล,นลานต้องต่อยอดยถ้าใครสนใจเกี่ยวกับของที่ลองหาดูยากณปัจจุบันมาดูได้ที่เมืองเก่าตะปว่วป่าค่ะ ครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เมืองตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับแต่เดิมเมืองตะกัวป่าเคยมีฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยครับเมืองตะกัวป่ามีอารยธรรมมีสถาปัตยกรรมที่เจริญรุ่งเรืองครับครั้งหนึ่งเมืองตะกัวป่านะครับเคยเป็นหัวเมืองด้านการค้าหัวเมืองด้านเหมืองแร่มีอรารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมีตั้งแต่วัดนะครับศาลเจ้าโรงเรียน และสถาปัตยกรรมต่างๆมากมายครับสถาปัตยกรรมความเจริญรุ่งเรืองเหล่านี้นะครับที่ถูกส่งต่อมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหากเราไม่สนใจก็คงเป็นเพียงแค่ซากของอารยธรรมแต่ถ้าเรานําสิ่งนั้นนะครับกลับมาศึกษาและส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างถูกต้องอย่างถูกวิธีสิ่งนั้นจะทําให้เมืองตะกวัวป่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ ตะกวัวป่านะคะเป็นเมืองเก่านะคะซึ่งอยู่ในอำเภอตะกวัวป่าจังหวัดพังงาเป็นเมืองมีสเสน่ห์ชวในให้ติดตามวิถีชีวิตของคนในชุมชนไม่ว่าเป็นอาวัจนธรรมสถาปัตยกรรมนะคะใครมาแล้วก็อยากจะรู้ความเป็นไปของอเมืองเก่าของตะกวัวป่านะคะ ใครมาถึงตะกัวป่าก็ต้องอยากรู้ความเป็นมาของเมืองแห่งนี้ที่นี่มองไปทางไหนก็จะมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ทั้งอาคารเก่ารูปทรงสวยแปลกตาอาหารประจำถิ่นที่หลากหลายรวมถึงสถานที่ที่บอกเล่าเรื่องราวครั้งเก่าก่อนของเมืองแห่งนี้ครับสถานที่สําคัญนะคะอย่างเช่นอาจจนเจ้าเมืองนะคะโจรเจ้าเมืองท่านพญาวิเชษนะคะซึ่ง มีกําแพงนะคะเป็นเจ้าเมืองตะกวัวป่าในสมัยก่อนนะคะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือกําแพงนั้นนะเราจะสร้างด้วยน้ําอ้อยกับดินแดงนะคะไม่มีโครงเหล็กมีอะไรนะซึ่งปัจจุบันนี้เราสามารถไปสัมผัสด,ดูได้ซึ่งเราจะหาดูได้ยากนะคะถ้าใครสนใจเกี่ยวกับของโบราณหรือว่ากําแพงเมืองเก่าหรือที่ที่เราหาดูยากณนะปัจจุบัน,น,นเราสามารถยังมาดูได้ที่เมืองเก่าตะกวัวป่าะคะ่ะ ตรงนี้คือจวนเจ้าเมืองเก่าและกำแพงค่ายนะครับสร้างขึ้นในสมัยพระยาใสนานุชิตผู้ว่าราชการเมืองตะกัวป่านะครับหรือเดิมชื่อเมืองตะโกลานะครับเป็นหลักฐานที่แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้ในอดีตนะครับซึ่งเมืองนี้ในอดีตเคยเป็นหัวเมืองท่าทางการค้าขายและเป็นเมืองท่าในการทําเหมืองแร่นะครับกำแพงเมืองแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นด้วยความรักความสามัคคี ของชาวบ้านนะครับวัสดุที่นํามาใช้ก็เป็นกรวดหินดินทรายผสมกับปูนนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในเมืองเมืองนี้ครับ สถานที่ต่อไปไม่ไกลจากกำแพงต่วนเจ้าเมืองเป็นบ้านอายุกว่าร้อยปีตั้งตรางานสวยสะดุดต,ตาเดิมทีบ้านหลังนี้เคยเป็นของผู้สำเร็จราชการเมืองตะกัวปา่าซึ่งเป็นหลานของพระยาเสนานุชิตอีกด้วยครับบ้านหลังนี้คือบ้านขุนอินครับ สร้างขึ้นราวปี2,460นะครับเป็นบ้านของขุนอินคีรีร้านของพระยาเสนานุชิตนะครับขณะดํำรงตำแหน่งในอำเภอเมืองตะกวัวป่าครับราวปีพศ2,464ถึงปีพศ2,469ครับบ้านหลังนี้สร้างขึ้นในสไตล์ชิโนโปรตุกีสสร้างโดยช่างฝีมือชาวจีนครับปัจจุบันอยู่ในการดูแลของครอบครัวน,นานครครับ ก็อีกแห่งหนึ่งก็เป็นวัดอ่าววัดใหม่หรือว่าเราเรียกตามบ้านเป็นวัดใหม่แต่ที่จริงเป็นวัดเสนานุษ์นะคะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นวัดที่เป็นกำแพงล้อมรอบเราเลยเรียกว่าเป็นวัดกำแพงแต่ณปัจจุบันนี้เราเรียกเป็นวัดเสนานุษ์นะคะตามที่ผู้สร้างนะคะ วัดเสนานุร,รังสรรค์ครับวัดเก่าแก่ของเมืองตะกวัวปานะครับสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสร์แก่พระยาเสนานุชิตครับภายในวัดนะครับก็จะมีโบสถ์แล้วก็งานศิลอีกมากมายนะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยครับวัดเสนานุรหรือวัดใหม่กำแพงสมัยก่อนที่เขาเรียกกันนะฮะสร้างขึ้นประมาณรักาลที่3นะฮะ คือด้วยสายพรน์นอันญาวไกลในในช่วงนั้นมองเห็นแล้วว่าการที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองก็คือการทนุบำรุงพระพุธศาสนาก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่จะลงให้คนได้อยู่ภายใต้ความจรรักพักดีแล้วก็อยู่กันด้วยความผาสุกสามาคัคคีนะฮะฉะนั้นจึงมีการสร้างวัดนะสังเกตได้ว่าวัดใหม่กำแพงหรือวัดแสงนุติลรยเห็นอยู่เนี่ย จะมีแบบแผนเดียวกับวัดมหันพารามที่กรุงเทพนะครับแล้วก็เป็นวัดที่ได้รับพระราชทานเครื่องสังเกตคำว่าเครื่องสังเกตก็คือเป็นอุปกรณ์ใช้สําหรับกิจของสงฆ์ในอุโบสถจะมีธรรมมาตรต่างแล้วก็ตู้พระไตรปิฎกนะฮะซึ่งเป็นอนุสรณ์ในพิธีพระราชทานเพลิงนะครับของรัชกาลที่5นะฮะสังเกตได้ว่า ที่ด้านหลังของธรรมมาตรที่พระธานจะมีปรานิพทัยจปร,รนะครับซึ่งนับว่าเป็นตะกวปปาเหมือนกับเมืองใต้ล่มพระบารมีนะครับวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทางร้อยกลองบทนี้เรามักเห็นในวัดวาอารามต่างๆเพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าบ้านและวัดนั้นขาดกันไม่ได้เลยครับนอกจากนี้ยังมีโรงเรียนที่เข้ามามีบทบาทเป็นอีกหน่วยหลักทางสังคมดังคำไทยที่มักพูดว่าบาวรหรือบ้านวัดโรงเรียนนั่นเองครับ โรงเรียนต้าหมิงนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ลูกหลานของชาวจีนโดยการที่ว่าพวกพ่อค้าที่เข้ามาค้าขายเกี่ยวกับเหมืองแร่อย่างเช่นมาจากระนองภูกเก็ตตะกวปา่าคือมาลงทุนสร้างเพื่อให้ลูกหลานคนจีนเพราะว่าคนจีนว่าเมื่อก่อนเราเรียกเป็นกุลีนะคะข้ามาทํางานก็มาแต่งงานกับคนพื้นถิ่นมีลูกมีหลานเขาก็เลยสร้างโรงเรียนนี้ไว้สําหรับลูกหลานให,ให้เรียนภาษาจีนนะคะ เพื่อจะไม่ให้ลืมถึงความเป็นมาของตัวเองนะคะโรงเรียนเต้าหมิงอาคารสีเหลืองสดใสนะครับที่อยู่ด้านหลังผมเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของเมืองตะกัวป่านะครับ เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกและแห่งเดียวของเมืองตะกัวป่าเกิดจากข้าหาบดีคนรวยชาวจีนนะครับที่มาอาศัยอยู่ตรงนี้นะครับได้รวบรวมกําลังทรัพย์สร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาครับเปิดทําการราวปี2,463และเพิ่งปิดตัวลงไปเมื่อราวปี2,540ที่ผ่านมาครับโดยตัวอาคารนะครับได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพดีมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาตลอดนะครับปัจจุบันอาคารแห่งนี้ได้รับการแดัดแปลงทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมครับ บริหารจัดการของโรงเรียนตั้งเหมีงไม่ได้อาศัยภาครัฐถ้ามาด้่วยบริหารจัดการการบริหารโรง,งเรียนตั้งเหมิงมาจากเท่าแก่เท่าแก่เหมืองที่อยู่ที่นี่หนูทําเหมืองหนูทําเหมืองหนูทําเหมืองเป็นเท่าแก่ที่นี่ก็เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนทุกคนไปทําเหมืองหนูได้แล้เท่าไหร่สิบบาหนูจะต้องเอาเงินมาหาบละหนึ่งบาทมาช่วยโรงเรียน บริหารจัดการโดยข้าาบดีที่อยู่ในในเมืองตะหัวป่าเมื่อวันหนึ่งเกิดรัฐบาลเข้าเกิดเรื่องของสิ่งแวดล้อมเขาก็อ,อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็การขุดแร่ขึ้นมานี่มันก็เป็นการทําลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพอเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นถามว่าแร่มีไหมแม่แมีแต่เขาให้ขุดตะกัวป่าแร่ยังมีหรือซึ่งตะกัวป่านี้ ได้รับขนานนามว่าเมืองราชสัพท์นะฮะไอน,นี้พออ่านไปเจอรู้สึกมันทรงคุณค่าซะเหลือเกินเพราะสมัยก่อนเรานึกว่าในแผ่นดินพะนังกล้าวมองเห็นแล้วว่าทรัพยากรที่จะทําเงินเข้าท้องมาคลังอย่างมหาศาลแล้วสามารถมาบริหารจัดการเกี่ยวกับกิจการแผ่นดินไม่มีสิ่งไหนที่จะมีค่าเท่ากับดีบุตร สถานที่ต่อไปที่บอกเล่าเรื่องราวของเมืองตะกัวปาคือสะพานแห่งหนึ่งที่มีจุดเริ่มต้นจากเมืองแร่ดีบุกค,ครับแล้วก็มีสะพานเหล็กซึ่งมีความยาว200เมตรสะพานนี้พิเศษก็คือเราสร้างมาจากเหล็กที่เราลื้อมาจากเรือขุดส่วนเหล็กนั้นเราสั่งซื้อมาจากปีนังซึ่งปีนังก็น่าจะสั่งซื้อมาจากประเทศจีนอีกทีหนึ่ง มีคุณสมบัติคือเหล็กนั้นน่ยหนาแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมที่เขาสร้างไว้เพื่อ,อทั้งหนึ่งระลึกเป็นที่คนงานข้าไปทําเหมืองแร่หรือเอาแร่ที่เราได้มาจากเหมืองแล้วก็เอาไปถลุงนะคะเราโดยการให้คนงานเนี้ยข้ามไปที่มีโรงตะหลุถลงแร่ตรงนั้นเมื่อก่อนเราเรียกเป็นอัฐบานเหล็กโกขนุนที่หลังเมื่อปีพศ2อ0พ อ่าหเราเปลี่ยนเป็นเจ้าของผู้สร้างคืออาสะพานเหล็กบุญสูงตามนามสกุลที่ของท่านสร้างนะคะตรงนี้คือสะพานเหล็กบุญสูงครับเป็นสะพานเหล็กคลาสสิกที่เชื่อมต่อระหว่างถนนบอมลุงลาดกับซอยโคข,ขนุนครับ ความยาวโดยรวมประมาณ200เมตรสร้างจากเหล็กของเรือขุดแร่ครับด้านในก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านของผู้ที่ทำเหมืองนะครับสะพานนี้สร้างขึ้นด้วยเหตุผลที่ว่าในสมัยก่อนนะครับคนงานเหมืองจะข้ามจากฝั่งด้านในนะครับออกมาด้านนอกต้องทายเรือข้ามแม่น้ำตะกัวป่าซึ่งมีความลึกแล้วก็น้ำที่เชี่ยวมากนะครับทางบริษัทขุดเหมืองก็เลยทำสะพานนี้ขึ้นเพื่ออ,อำนวยความสะดวกและใช้มาจวบถึงปัจจุบันครับ ามาความเจริญรุ่งเรืองจากการค้าขายก็ทําให้เราไปชักนําคนต่างชาติเข้ามาว่าตะกัวป่าเนี้ยมันไม่ได้มีดีแต่เรื่องค้าขายอย่างเดียวในตะก,กวัวป่ายังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สําคัญอีกก็คือแร่ดีบุกจากการค้าขายก็เคื่อยงมาสู่แร่ดีบุกก็ทําให้คนเข้ามาทําเหมืองแร่พอทําเหมืองแร่ความเจริญรุ่งเรือง,งที่อยู่ในถนนอุดมธาราย,ยังไม่พอก็ขยายความเจริญขึ้นมาอย่างถนนสีตะก,กวัวป่า ซึ่งเป็นตอนนี้ก็เป็นถนนสายวัาทําเมืองเกาตะกักกวป่าที่เรามีกิจกรรมอยู่ทุกวันอาทิตย์ค่ะบ้านเรายังมีถนนสายวัฒนธรรมซึ่งท่านสามารถมาดูแล้วก็มาต้องเที่ยวมาชิมมาช็อปซึ่งสามารถยังมาดูการแต่งกายคือแบบนี้นะบ้าบ่านะคะซึ่งถ้ามาแล้วเราก็จะมีร้าน ให้เช่าเสื้อชุดบาบาแต่งนะคะอัตล,ออลักษณ์หรือเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของคนในชุมชนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าทําการแต่งกายการแต่งกายของคนในชุมชนเราเรียกว่าชุดบาบาการที่มีชุดบาบานั้นเป็นการหลอมรวมของวัฒนธรรมของคนหลายเชื้อชาติที่มาติดต่อกับคนในตะกัวป่า,ปาถามว่าคนในชุมชนแต่งชุดบาบานี้ทํากิจกรรมไหมทํากิจกรรมได้ปกติขึ้นอยู่กับเ,ออเขาเรียกว่า ฐานะหรือโอกาสของคนในชุมชนด้วยการแต่งกายนี้ยังบ่งบอกถึงฐานะของคนในชุมชนได้ด้วยค่ะแล้วก็เรามีรถสองแถวแตะกวัวป่าเราจะเรียกว่ารถสองแถวนะคะเราไม่เรียกว่าโผท้องเหมือนภูเก็ตเราจะมีการรับเวียนรอบตลาดแล้วก็ไปเที่ยวที่จุดสําคัญสําคัญของการท่องเที่ยวของเมืองเก่าตะกวัวป่าไม่ว่ากําแพงสะพานเหล็ก พอชมเสร็จแล้วท่านอาจจะมาเดินชิมช็อปตรงนี้ได้อันนี้ก็เป็นเป็นการอานุรักษ์อีกแบบหนึ่งนะคะของเมืองเก่าตะกวัวป่าตอนนี้ผมกําลังเดินเข้าไปที่ถนนวัฒนธรรมนะครับถนนคนเดินเมืองตะกวัวป่านะครับก่อนเข้างานก็จะมีมาตรการความปลอดภัยนะครับจะมีวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ วัอุณหภูมิ36.2ครับเจโอปฮแล้วก็ลงชื่อใช่ไหมครับครับวันนี้นะครับหลังจากที่เราไปจุดเช็คกินต่างๆของเมืองตะกัวป่านะครับมีทั้งวัดโรงเรียนหรือว่าสะพานเหล็กแล้วนะครับที่แห่งนี้ครับถนนสายนี้เป็นถนนอีกสายหนึ่งที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของเมืองตะกัวป่านะครับเป็นถนนสายเมืองเก่าที่ทั้งสองข้างนะครับยังมีตึกเก่าแบบชิโนยุโรเปียน สองข้างทางจะมีอาหารหลากหลายนะครับทำให้คนเฒ่าคนแก่นะครับที่อยู่ในถนนเส้นนี้นะครับได้ย้อนคิดถึงวันวานสมัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันครับอย่างที่บอกครับถนนสายนี้ก็สองข้างทางจะมีขนมที่ย้อนถึงวันวานครับอย่างเช่นร้านนี้ครับก็จะมออีอันนี้เป็นขนมคลองแคลงใช่ไหมครับคลองแคลงถั่วแปร นี่คลองแคลงครับถั่วแปดแล้วก็เข้าเม้าครับคลองแคลงถ้วยเท่าไหร่อะครับถ้บาทค่ะอ่าถ้วยนี้ครับได้ค่ะอร่อยแบบขนมไทยครับคือหอมกะทิหวานแล้วก็หอมมะพร้าวครับ ที่นี่ต่อข้างทางนอกจากจะมีขนมไทยนะครับทําให้เรานึกถึงวันวานแล้วพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ยังใส่ชุดพื้นเมืองเพื่อเข้ากับธีมของงานนี่แหละครับที่นี่ศาลเจ้ากูใช่ตื่นครับเป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าครับที่ตั้งอยู่บนถนนย่านเมืองเก่าของเมืองตะกัวป่าครับ ศาลเจ้าแห่งนี้ตามประวัตินะครับสร้างมาตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช2,350ครับนับว่าเป็นศาลเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะครับที่เป็นศาลเจ้ากินผักครับเรายังมีความภาคภูมิใจในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชนด้วยเช่นวัฒนธรรมหรือประเพณีถือศีลกินผัก ตะกัวปาใช้ถือศิลกินผักไม่ได้กินเจเพราะว่าเราใช้คําพูดนี้มาตั้งแต่โบราณากินผักนี้มาอยู่คู่กับคนตะกัวปาตั้งแต่อดีตเพราะว่าคนจีนเวลาอพยพเข้ามาอยู่ในเมืองเก่าตะกัวปาก็าเอากินซินก็คือเอาพระประจําตระกูลของตัวเองมาด้วยพอเอามาแล้วก็เอามาบูชาพอบูชาหลายๆคนเข้าก็รวบรวมไว้เป็น เป็นเป็นเป็นสารเจ้าสารเจ้าเล็กๆพอคนนับถือมากขึ้นก็เป็นสารเจ้าใหญ่ขึ้นอย่างร้านด้านหน้าของผมตอนนี้นะครับก็เป็นร้านที่ขายขนมเป็นขนมพื้นถิ่นของภาคใต้นะครับมีทั้งขนมเปี๊ยะขนมต้มอันนี้ขนมเทียนใช่ไหมครับขนมเทียนขนมเคง บะาจ่างแล้วก็ข้าวต้มมัดนะครับขนมพวกนี้นะครับนอกจากจะเป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วในวันตรุษจีนในการไหวเจ้าขนมบางส่วนยังถูกนํามาใช้ไหว้เจ้าเพราะถือว่าเป็นขนมมงคลด้วยครับเราใช้ชื่อว่าขนมพื้นบ้านอาหารพื้นถิน่นนี่ก็คือความภาคภูมิใจถามว่าภาคภูมิใจได้อย่างไงในเรื่องอาหารและขนมพื้นบ้านเพราะเราเป็นชุมชนที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมของสายพ่อแม่ที่มาจาก ต่างถิ่นแล้วก็คนพื้นถิ่นแล้วก็เอาวิถีชีวิตทั้งสองเชื้อสายที่มารวมหลอมรวมกันในชุมชนด้วยการที่สามีมาจากต่างถิ่นทานอาหารที่ไม่เหมือนกับคนพื้นถิ่นคนในพื้นถิ่นที่เป็นภรรยาก็ต้องพยายามหลังสรรคอาหารให้สามีทานได้ก็เลยเป็นวิถีชีวิตที่เกิดจากความรักและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทําให้เรามีอาหารที่มีรสชาติที่แปลก แตกต่างไปจากชุมชนอื่นๆครับวันนี้ผมขอเป็นอันนี้มีไส้ด้วยหรอครับขนมเค่งมีไส้ค่ะนะครับเอาขนมเค่งสองเค่งครับแล้วก็ขนมต้มสองชิ้นแล้วก็ขนมเทียนอีกสองชิ้นครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ด้านหน้าผมเห็นร้านขายโปสการ์ดครับก็เป็นธรรมเนียมปกติที่เราไปเดินถนนคนเดินตามตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นปลายเคียงคานหรือที่ไหนก็ตามนะครับก็จะมีร้านขายโปสเตอร์แม่เหล็กของที่ระลึกที่เป็นของที่นั้นร้านนี้นะครับเป็นร้านขายโปสการ์ดของตะกัวป่าครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีของอะไรที่เป็นของน่ารักที่ขู่เกี่ยวกับตะกัวป่าบ้างครับอันนี้ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับเป็นแม่เหล็กชุดบ้าบ่ายะยา,ยาเป็นแม่เหล็กลายพื้นเมืองของตะกัวป่าครับแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีนี่สะพานเหล็กบุญสูงวันนี้ที่เราไปมาครับสะพานเหล็กบุญสูงแล้วก็เป็นสถานที่เมืองเก่าเป็นแมพของตะกัวป่าครับนอกจากนั้นก็ยังมีปสการ์ด้วย ในการทำการท่องเที่ยวหรือในการศึกษาประวัติศาสตร์ของเมืองควรที่จะไปในทิศทางไหนทุกอย่างมันจะต้องสอดรับกันนะฮะเหมือนวัฒนธรรมจะอยู่ได้ต้องอาศัยการท่องเที่ยวคำจุนและวัฒนธรรมก็คือเป็นสินค้าชิ้นเอกของการท่องเที่ยวฉะนั้นต่างก็ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันหลายภาคส่วนได้ให้ความสนใจในเรื่องของประวัติศาสตร์นะเพื่อต้องการจะทําให้สิ่งเหล่านี้มันอย่างลากลึก แล้วก็ให้คนรุ่นหลังๆที่ใส่ใจประวัติศาสตร์นะจะได้รับรู้นะครับเราจับมือหรือว่าเราได้รับการอนุเคราะห์จากเทศบาลเมืองตอะวปาเอาวิถีชีวิตว่าทําและขนบธรรมเนียมประเพณีของคนในชุมชนบรรจุเอาไว้ในหลักสูตรของโรงเรียนทั้งของเทศบาลเพื่ออนุรักษ์และก็สอนให้ลูกหลานได้รู้ถึง รู้และามภาคภูมิใจในวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่บรรพชนหรือปู่ย่าตายายตัวเองสร้างเอาไว้ให้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีแล้วกินไม่หมดหาใหม่ไม่ได้เพราะนั้นเราต้องรักและก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์บรฒนธรรมที่เรามีอยู่นี้ให้คงอยู่กับคนในชุมชนตลอดไปค่ะอย่าฝากไว้แก่คนรุ่นแก่ๆคนแก่ตายไปรุ่นลูกรุ่นหลาน,น,น,นจะต้อง มาเชื่อมโยงและต่อยอดกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชนได้อย่างต่อเนื่องกันค่ะเมืองตะโกป่านะครับเป็นเมืองที่มีอารยธรรมวัฒนธรรมและสถาปัตยะกรรมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเป็นของตัวเองอย่างชัดเจนครับ คนในชุมชนรู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ได้ดีครับคนในชุมชนจึงนําเรื่องเหล่านี้นะครับมาบอกเล่าให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบเพื่อพลิกฟื้นชีวิตของเมืองตะกัวป่าก,กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นถ้ามีโอกาสอยากเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนลงมาสัมผัสต,ตะกัวป่าด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งครับสุดท้ายนี้นะครับเรียนรู้ที่จะอยู่คู่กับโควิดอย่างปลอดภัย ออกจากบ้านสวมแมสมั่นล้างมือและรักษาระยะห่างครับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ